วัคซีนมาถึงแล้วนะครับ มาถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประธานาธิบดีสกัสตี้ ไปรับเองที่สนามบินที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประธานาธิบดีซากัสตี้จะเป็นคนแรกในการฉีดวัคซีน เพราะเนื่องจากว่า มี กระแส ในสังคมนะครับว่าคนยังกลัวๆอยู่ไม่อยากจะฉีดวัคซีน ดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจเนี่ย ประธานาธิบดีสกัสตี้จึงจะฉีดให้ดูนะครับ นี่เป็นเป็นสิ่งที่หลายประเทศมีผู้นำทำนะครับ อย่างสิงคโปร์ นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงก็ฉีดเป็นคนแรก ดังนั้นที่นี่ เมื่อประธานาธิบดีสกัสตี้ฉีดแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าก็คงสร้างความมั่นใจได้ เราจะดู สิ่งที่เปรูทำก็คือเขาสั่งวัคซีนมาเยอะมากนะครับ สำหรับประชากร สามสิบ ล้านคน ลองดูนะครับว่าเขาสั่งมาจากไหนบ้าง มากที่สุดคือสั่งมาจากจีน ไซโนฟาร์ม สั่งมาจากไซโนฟาร์ม สามสิบแปด ล้านโดส พูดง่ายๆว่าก็คือสามารถที่จะฉีดให้คนได้ถึง สิบสี่ ล้านคน ถัดลงมาเป็นวัคซีนจากไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส ก็ฉีดให้ได้ สิบ ล้านคนนะครับ แอสตราเซเนกา สิบสี่ ล้านโดส ฉีดได้ก็คง เจ็ด ล้านคน วัคซีนจากโครงการ COVAX Facility อีก สิบสาม ล้านโดส ก็ฉีดได้ หก ล้าน เจ็ด ล้านคน เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่รัฐบาลเปรูพยายาม พยายามทำ คือหาวัคซีนมาอย่างพอเพียง เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเปรูเนี่ยการติดเชื้อเนี่ยสูงมาก ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอีกการติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงมาก แต่ว่าคนก็คือทั้งกลัวโควิด ทั้งกลัววัคซีนนะครับ ดังนั้นท่านประธานาธิบดีซากาสตี้ก็จะฉีดให้ดู คือของไซโนฟาร์มเนี่ย เป็นที่ พูดกันบอกว่า ประสิทธิภาพจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉีด สอง เข็ม ห่างกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ คือเข็มที่สองเนี่ยก็ต้องห่างกันนะฮะ ทีนี้ ในการฉีดแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะต้อง ดูอาการหลังจากฉีดแล้วเนี่ย สามสิบ นาทีเพื่อที่จะดูว่าทุกอย่างเรียบร้อย โดย วันนี้นะครับ ศูนย์ต่างๆทั่วเปรู ศูนย์ฉีดวัคซีนเนี่ย หกร้อยสิบเจ็ด แห่งจะเริ่มนะจะเริ่มฉีดวัคซีน โดย ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อน เพราะถือว่าเป็นคนที่เสี่ยงนะฮะ แล้วก็ผู้สูงอายุ ส่วน กลุ่มคนอื่นๆเนี่ย ก็จะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ ดับเพลิง เจ้าหน้าที่กาชาด พนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานทำความสะอาดนักศึกษาแพทย์นักโทษ กลุ่มนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ใน ลำดับแรกๆนะครับในการที่มีความเสี่ยงดังนั้นก็จะฉีดให้กลุ่มนี้ก่อน โดยเป็นการฉีดโดยสมัครใจนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายสมัครใจ ส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่ ถือว่าเสี่ยงน้อยกว่า กลุ่มแรก คือคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า สำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นสตรีมีครรภ์หรือว่าเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด หรือคนที่มี โรคส่วนตัวเนี่ย ก็จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะฉีดวัคซีนเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่ามีความเสี่ยงสูงกว่า นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางเปรูกำลัง กำลังดำเนินการนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่า วัคซีนล็อตแรกที่มาก็มาจากจีนนะครับ ล็อตแรกที่มา สามแสน โดส ก็จะมาถึงอีกล็อตที่สองเนี่ยสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์มาอีก เจ็ดแสน โดส พูดง่ายๆว่าล็อตแรกที่ฉีดก็คือ ห้าแสน คนนะครับเพราะว่าเบ็ดเสร็จหนึ่งล้านโดส ก็ คิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างน่าจะมีความมั่นใจขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่า ในแง่ของบทบาททางการทูตเนี่ย จีนก็มีบทบาทสูงมากนะครับตอนนี้ในเรื่องของการต่อสู้กับ โควิด แล้วก็ คือ หลายประเทศก็ฉีดวัคซีนจีนก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะสั่งจากหลายเจ้าแต่ก็ฉีดวัคซีนจีนก่อนก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัคซีน diplomacy ก็ นอกจากจีนแล้วก็จะมี รัสเซียใช่ไหมครับที่พยายาม พยายามที่จะนำวัคซีนของตัวเองไปให้ประเทศต่างๆอินเดียเช่นกันใช่ไหมครับ ก็เชื่อว่าสักระยะหนึ่งเนี่ยหลายประเทศก็คงจะ develop วัคซีนของตัวเองขึ้นมาได้บ้างนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ความเร็วช้าในการทำวัคซีนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า คือพูดตรงๆอ่ะวัคซีนเนี่ยค่อนค่อนข้างจะเร็วนะครับเกิดขึ้นมาเร็วมากถึงเป็นสาเหตุที่ว่าหลายคนยังไม่มีความมั่นใจนะว่าการการทำวัคซีนเนี่ย ต้องใช้เวลานานเป็นหลายปีใช่ไหมครับ ทางโควิดเองก็เพิ่งเกิดเมื่อปีที่แล้วดังนั้นภายในหนึ่งปีเนี่ยแล้วมีวัคซีนก็ก็แน่นอนก็ทำให้หลายคนยัง ยังเกรงๆอยู่นะครับ ส่วนคนต่างชาติรวมถึงคณะทูตก็ยังไม่ได้อยู่ในแผนการของ รัฐบาลเปรูในการที่จะฉีดนะครับ คือถึงแม้ว่าฉีดฟรีฉีดโดยสมัครใจแต่ว่าก็ให้กับ คนเปรูก่อนอันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับ คือหลังจากนั้นแล้วก็คงจะขยายมาได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านจะสมัครใจหรือเปล่านะครับ ซาวเสียงกันดูว่าหลายท่านก็ยังไม่ไม่ค่อยมั่นใจ ก็รอดูก่อน อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ฉีดแน่ๆนะถ้าไม่บังคับผมใช่ไหมก็หวังว่าจะไม่มีการบังคับนะครับ คือหลายท่านที่คิดเหมือนผมเนี่ยก็จะเกรงมากว่า กลัวว่าประเทศต่างๆเนี่ยจะมีกฎระเบียบว่าถ้าคุณไม่มีใบ certificate ที่คุณฉีดวัคซีนมาจะไม่ให้เข้าประเทศเนี่ยมันก็เป็นการ เป็นการบังคับโดยปริยายนะครับ ก็นี่ก็ก็เป็นสิ่งที่ ผมเชื่อว่า ดับเบิลยู เอช โอ ก็คงมองตรงนี้อยู่ แล้วก็ พยายาม encourage ประเทศต่างๆบอกว่าอย่าทำแบบนั้นใช่ไหมครับ ว่าคือไอ้เรื่องของ certificate พวกนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้นน่ะก็ควรจะเป็นโดยความสมัครใจนะครับ แล้ว ก็หวังว่า สถานการณ์น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ เอาใจช่วยนะครับสำหรับเรื่องของ โรคโควิด และก็วัคซีน